เที่ยงบันเทิงสดข่าวแรก
อืม
ต้องขอให้คุณผู้ชมเนี่ยส่งกำลังใจให้กับเธอคนนี้ ส่งกันมาเยอะๆเลยนะ
ใช่ไปให้กำลังใจกัน
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะน้องทารีน่า โบเทสนะคะ อยู่ที่ประเทศอินเดียแล้ว เตรียมตัวเลยบอกว่าเนี่ยเตรียมความพร้อมกับภารกิจพิชิตมงฟ้าคุณผู้ชม
อืมค่ะ
โอ้โห แล้วแบบทารีน่า โบเทสของเรา Miss Thailand World 2023 นะคะ เมื่อวานตอนเย็นเนี่ยเดินทางไปที่สนามบินสุวรรณภูมินี่แล้วก็มีเหล่าแฟนนางงาม
ค่ะ
รวมถึงทีมข่าวบันเทิงก็ไปส่งด้วยนะคะ แล้วมาแบบสวยมากอ่ะพี่เจี๊ยบ
สวยมากจริงๆมาในชุดเดรสสีชมพูสวยหวานสุดๆค่ะและที่สำคัญนะคะมีเพื่อนนางงามพร้อมใจไปส่งกันอย่างอบอุ่นเลยค่ะทั้งน้องเฟิร์น วรางคณานะคะรองอันดับ1 Miss Thailand World 2023 ค่ะน้องพลอย
ค่ะ
พลอยวรินทร์นะคะรองอันดับ2 Miss Thailand World 2023 และน้องหมูแฮม โชตินภานะคะ Racing Star Ch7HD ค่ะงานนี้นะน้องทารีน่าก็บอกว่าปลื้มใจสุดๆถ้าถามถึงความพร้อมแล้วก็พี่ปุ้มน้องบอกว่าพกความมั่นใจไปเกินร้อย
ค่ะ นี่
แล้วก็แอบกระซิบบอกเรามาด้วยนะคะว่าได้เตรียมความสามารถพิเศษด้านการวาดรูปไปโชว์ด้วยค่ะ
รู้สึกพร้อมสุดๆนะคะ ไม่ใช่ 100% 1000%นะคะ ใช่ และรู้สึกภูมิใจมากที่เป็นตัวแทนประเทศไทยนะคะ รู้สึกดีใจมากทุกคนมาและส่งทรีนาที่อินเดียนะคะ Thank you so much for coming. I love all of you with all my heart. You make me so happy นะ
ภูมิใจแล้วก็ดีใจมาก ๆ นะคะ You the best.
Thank
Good luck, sister.
มงฟ้ามาแน่ ขอบคุณมากค่ะทุกคน Love you.
โอ้
โอ้ย 1,000% ดูแล้วก็ยิ้ม
เออ ค่ะ
รักจริงๆเลยคนนี้ แล้วที่ขาดไม่ได้คุณผู้ชมกับบรรดาแฟนนางงามนะคะ ที่ดูจะตื่นเต้นกับน้องทารีน่านะ แต่ละคนเนี่ยพร้อม support เต็มที่นะคะ ส่งแรงเชียร์จากใจไปถึงอินเดียกันเลยค่ะ
จับใจจูสุดๆอะ
เห็นในรูปสวยแล้ว ตัวจริงสวยยิ่งกว่าอะไรอีก
โอ้โหยิ่งกว่าคำว่าสวยตรงนี้ยามว่าอะไรอะตอนเนี้ยไม่ไหวแล้ว
ลูกสาวใส่สีชมพูหวานเกินเจ้าที่ชอบเจ้าที่รักค่ะ
เป็นกำลังใจให้ทารีน่านะ สู้ศึก Miss World ที่อินเดีย แล้วก็ขอให้เต็มที่ในทุกๆวันครับ เราจะมีหน้าที่ support ส่งแรงเชียร์
สู้ๆนะคะทารีน่ามงฟ้ามาแน่ค่ะ
เลิศไหมล่ะ ดูแต่ละคนสิ
เลิศ
ลูกสาวแต่ละคนแบบโอ้โห ตั้งใจแต่งองค์ทรงเครื่องส่งพลังไปสุดๆเลยเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะ
ค่ะ
ติดตามชมแล้วก็รอเชียร์กันนะคะ รอบตัดสินเนี่ยมีขึ้นวันที่ 9 มีนาคมนี้ ถ่ายทอดสดตรงจากอินเดียเลย ช่อง 7 HD ของเราเนี่ยเปิดไว้ได้เลยรอชมวันที่ 9 เวลา 3 ทุ่มครึ่งนะคะ
อ่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ